อ่าโอเคครับ วันนี้มาติดตามดัชนีประจำวันที่ สิบ เดือนเก้า อ่าไม่ได้อัพมากี่วันแล้วเนี่ยสองวันละ อ่ะมาดูนะครับ ตอนนี้ดัชนี อ่ะมาดูก่อนดัชนีปิด ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย อ่าเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ห้า บวกมา หนึ่งจุดเก้า เนาะ หนึ่งจุดเก้า จุดนะครับ อ่ะมาดูดัชนีหน่อยนะครับ ตอนนี้ดัชนีในระยะกลางก่อน ระยะกลาง นะครับ อืม ฟอร์มตัวดีนะครับ พยายามยื้อเหนือต้านเขานะครับ ตอนนี้ต้านเขา เป็น หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบห้า แต่ พยายามที่จะ ยื้อขึ้นไปนะครับ ไม่หลุดลงมาหา หาแนวต้านเลย ตอนนี้ต้านตรงนี้นะครับ ที่เคยเป็นต้านอยู่ อืม อนาคตจะกลายเป็นแนวรับแล้วนะครับ ผมถือว่าตอนนี้มัน อืม ทำดีละ ทำดีนะครับ แต่ว่า ก็ยังจะ ไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะยังมีโอกาสที่จะลงมาหาอยู่นะ เนื่องจากว่า ทิศทางเขายังไม่เขียวนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ยัง ไม่เขียวครับ ยังเป็นแรงขายอยู่นะครับ ดังนั้น ดัชนีก็จะมีโอกาสที่สวิงครับ หมายความว่าจะลง ลงถึงนี่เลยนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เด้งครับ เนี่ย ขึ้นลง ขึ้นลงอย่างนี้เลยนะครับ ไปก่อนจนกว่า จนกว่านะครับ ตรงนี้จะเกิดกลายเป็น กลายเป็นแรงซื้อเนาะ ทิศทางกลับมา เขียว นะครับ นั้นดัชนีจะ โอ้ วิ่งไปหาเร็วเลย หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ข้างบนเลย นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ข้างบน เขามีต้านอยู่เนาะ ต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ต้านต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งต้านนี้ ต้องให้ความสำคัญนิดหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ใน day เนี่ย ถ้านับที่เขาทะลุมาเนี่ย เขาไม่มีต้านเหลือแล้ว ดังนั้นเราต้องไปหาต้าน ที่อยู่ใน time frame ใหญ่ๆนะครับ ก็มีระยะยาว ตรงนี้ เนาะ นะครับ ระยะยาว ซึ่งระยะยาวเป็นแค่ต้านที่ไม่ได้มี ความสำคัญอะไรนะครับ สองต้านตรงนี้เนาะ แล้วก็ระยะยาวเองเนี่ย ทิศทางเขาดีนะครับ เป็นแรงซื้อด้วย โอ้ ลงยากนะครับ บอกเลยว่าดัชนีมีแต่ขึ้น ขึ้นไปหา พันสามร้อย ได้ ได้ง่ายนะครับ ขอแค่ระยะกลางกลับมาซื้อนะ ตรงนี้นะกลับมาซื้อ นะครับ ที่เราบอกว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย มี มีประเด็นเนาะ เพราะว่า มันเป็นต้านที่ระยะ ระยะมันเนาะนะครับ ระยะเดือนนะครับ อ๋อ ต้านสำคัญด้วย และเขาก็ อืม ยังไม่เขียวเต็มที่นะ ยังไม่เขียวนะครับ ดังนั้นการจะผ่านตรงนี้ได้นี่ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า ถึงแล้วจะกลับเป็นแรงซื้อได้ไหมถ้าได้ก็ ขึ้นไปเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะอืมเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย เลยแต่ว่าเอานี่ก่อนครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อน ก่อนจะไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยเอา หนึ่งพันสามร้อย ไม่ผ่านก่อน นะครับอ่ะทีนี้ถ้ามาดูระยะสั้น ระยะสั้นนะครับระยะก็ประมาณวัน หนึ่งถึงสาม วันเนาะประมาณนั้น ระยะสั้นเนี่ยเขามีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะ อ่า นี่แนวรับเขาถ้าเขาลงมาก็มาตรงนี้ก่อนเลย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นี่แหละนะครับและ เป็นยังไงบ้างก็ ยังเขียวอยู่เนาะอืม พยายามซื้อครับพยายามซื้อ อ่าแรงซื้อก็ยังไม่ได้ เยอะอ่ะยังไม่ได้เยอะนะครับแต่จะบอกว่าจะลงแรงก็ไม่ได้เหมือนกันอ่ะ ดังนั้นตอนนี้ดัชนีก็จะวิ่งอยู่ในกรอบไปก่อนเนาะ ถึงรับนะครับจะเด้ง ไม่หลุด ถึง ต้านนะครับก็จะ โดนกด นะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอะเนาะ อืมน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าเนี่ยบอกแล้วว่าจนกว่า ตรงระยะกลางจะกลับมาเป็นเขียวครับเขียวเขียว ถึงจะหลุดการไซด์เวย์ไปได้นะครับสังเกตนะครับว่าที่เขาขึ้นมาเดี๋ยวผมวัดให้ดู อ่ะ ต้านอยู่ไหนหรอนี่ไง เป๊ะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี่แหละประเด็น นี่นี่ประเด็นประเด็นเป็นยังไงอะครับเดี๋ยวให้ดูนะ เขาพยายามจะขึ้นไปนี่แล้วจะทะลุ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะเดี๋ยวผมใส่ เส้นไว้อีกเส้นหนึ่งเนาะ เทรดมาตั้งนาน เพิ่งจะทำเครื่องมือเป็น อ่ะนี่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยมันเป็นมันเป็นยอดเก่าที่เขาเคยทำอะเนาะแล้วก็ ไปไม่ได้อะนะครับมันไม่ผ่าน ลองดูนะครับตอนที่เขาทำ ขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดู indicator นะครับ อืมดูสิ่งนี้ นี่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  หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวขอวัดก่อนเอาให้เป๊ะเป๊ะ เอาตรงนี้ ตรงนี้ อ่านะครับ indicator เนี่ยของเขาคือ เขียวมาก่อนนะครับนี่นี่เห็นไหมเขียวมาก่อนนะ แล้วก็มาปลายม่วงมันถึงบอกว่ามันไม่ผ่าน แต่ปัจจุบันเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้ว ยังไม่เขียวนะครับ เห็นไหมว่ายังไม่เขียว มันมีทั้ง มองได้สองแง่เนาะก็คือว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย จะเป็นแนวที่มีนัยสำคัญคืออาจจะ พยายามจะเลยนะแต่ มันยังเลยไม่ได้เพราะเขายังไม่ใช่แรงซื้อดังนั้นมันมีโอกาสอย่างที่บอกนะครับ ไหลลงก่อน นะครับไหลลง แล้วก็ไปเด้งไปชนอีก ไปชน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วถ้าเกิดไปเกิดแรงซื้อตรง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี้มันจะมีข้อดีคือ เขาจะมีแรงดันมากกว่ายอดนี้ นั่นหมายความว่าโอกาสจะทะลุไป หนึ่งพันสามร้อย ต่อ จะสูงครับ เออ งี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันมาจ่อที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วอะแต่มันมาสตาร์ตตรง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงมันจะเยอะกว่าที่ ที่ยอดเนี้ย ซึ่งยอดเนี้ย มาถึงแล้วอะคือมันแรงมันจะหมดแล้วครับ ง่ายๆเลยเนาะ แต่ครั้งนี้ที่ทำเนี่ย คือแรงเนี่ยยังเพิ่งเริ่มยังเพิ่งเริ่ม แล้วไปเริ่มที่ที่ยอดตรง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ด้วย ดังนั้นโอกาสที่ ถ้าแรงซื้อเข้ามาตรงพันหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อไหร่นะครับ ขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อย สบาย ดัชนี ไม่แย่ครับ ดัชนีรอขึ้นนะฮะแต่ต้องรอก่อนเนาะ เอ่อแล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นนะก็มาดูระยะสั้นนี่แหละนะครับ ตรงระยะสั้นนี่ จะต้องย้ำครับ อืม เขียวม่วงเขียวม่วงขึ้นลงขึ้นลงจนกว่าฝั่งนี้จะ กลับมามีบูนะครับ กลับมาเป็นแรงซื้อได้นั่นแหละดัชนีถึงจะวิ่งทะลุ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้ววิ่งไป หนึ่งพันสามร้อย เลย ซึ่ง ก็ จะว่าจะกี่อาทิตย์เหรอ ตอบยากนะครับ เพราะมัน sideway ออกข้างอยู่อ่าเรามาตามกัน ทุกวันดีกว่านะว่า วันไหนจะดันดันได้นะครับ วันไหนจะดันได้ ก็จริงๆคร่าวๆก็น่าจะมันอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะน่าจะเสร็จแล้วนะครับ โดยประมาณเนาะ อืมมาตามดูอีกทีว่า เวลาจะจะจะได้ไหมอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ที่จะ ทำให้ ดัชนีระยะกลางนะกลับมาซื้อนะครับอ่าถ้าซื้อได้ก็พันสามนะครับ โอเค วันนี้ก็ อัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่น่ามีอะไรมากดัชนีมัน sideway วันนี้ก็วิ่งทั้งวันเลย อืมสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ